สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับบ่าวญ้อคือเก่าพี่น้องตอนเช้าครับ โอ้ย ท้องฟ้าเริ่มขนาดแดดขนาดมื้อนี้ก็ได้ ย่านพญามันฮ้อนครับ ไปไล่มองมื้อเช้านี้ก็แจ้งแล้วจั่งได้ไปพี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่ครับ 4 เซนครึ่งครับ 5 เซน โอ้ย ปลาปาก อันนี้พระแม่ขี้หินพี่น้องเอ้ย โพดแล้วพุ้นน่ะ บ้านมา บ่ได้ออกไปวังเนาะ เรียกฟังไปบ่แม่นหมากขี้หินน่ะ หมากขี้หินกับมันหอยเนี่ยมาจับกันนะครับนี่ โอ้ พอแห้ง ปลาก็เลยบ่ปลดบ่แม่ ทางนี้แห้งหลาย <laughs> เอ้ย โพดแล้ว โพดแล้ว ปลาก็ได้การอยู่ ตัวใหญ่อยู่เด้ จัก 10 กว่าตัวพู้นแหละครับ ปลาอยู่ในนี่ อ่ะ ปลดกันก่อนบัดนี้ครับ นี่ไง ขี้หินนะ อ่ะ ปลด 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 บัดนี้พี่น้อง 4 เซนครึ่งครับอันนี้ 4 เซนครึ่ง มองบ่วงเนาะ ทับ 11 เอิ้ด ตายค่อย ปากพี่น้องเอ้ย เอา อันนี้แหละ พุ่น เบิ่ง พุ่น <laughs> โอ้แม่ มีหอยพร้อมกับมันหมากขี้หินเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เออ มันต้องหย่อนตื้นๆ จั่งได้ บ่ให้มันถึงดินครับ นี่มันถึงดินเนาะ ปลดไปนี่แหละ นี่คือเด้อ นี่ปลาเยอะกันหมองอันนี้ ได้อยู่ดอกจัก 2 โลพี่น้อง แต่หมากขี้หินนี่ครับ บ่เว้าเลย 5 โล บ่ 5 โลก็ 10 โลพุ้นล่ะ พุ้น ป๊าด พอไป ตาย ตาย ได้อยู่ดอกครับ 2-3 โลปลา บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ มันหลายปีเลย เอาไว้กิน ไว้ย่างไว้แต่นี่แหละครับ แต่ย่างไว้ก็ยังบ่ได้ขาย โอ้ย ไว้ปันพี่น้องกินนี่แหละ เฮ็ดปลาแดก คั้นส้มเนาะ คักขนาด คันเฮ็ดเป็น ปลารุ่นนี้ครับนี่ คั้นส้มครับนี่ คั้นส้มเป็นตู หรือว่าฟักออกแบบเลยก็ได้ แล้วแต่เฮ็ดเป็น ทางนี้เขาพยายามบ่เป็นดอกครับ บ่เคยเฮ็ดดอก เคยเฮ็ดอยู่แต่มันบ่เป็น ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดอีกบาดนี้ ย้านมันทิ่มซื่อๆ ทดลองอยู่ อยากทดลองอยู่ ตาย ตาย ได้อยู่บ่พี่น้องนี่ โพดแล้ว โพดแล้ว สิแล้วก็นี่ได้ยอปลานะ
โอ้ อะไรมองก็ได้ปลาบัว มันเพื่อนจะ
<laughs> พูดถึงก็เป็นอันนี้ท่าน
เอาไป เอาไปซื้อนี่
ไล่ห้าร่องแล้วผสมปูนในสอบนึงพอดี
พี่น้อง จะได้หินทรายบ่
โอ้ย
โอ้ย มันจะมาขี้เห็นเดี๋ยวนี้ฮะ
ตาย ตาย โอ้ย
มันมือแล้วอยู่
นั่นแหละ ขนาดเห็นว่าเห็นอันน้อยๆ น่ะเนี่ย หอยน้อยๆ เนี่ยพี่น้องเนี่ย มันมาประกอบเข้ากันเนี่ย โอ้ นี่ไงนะ โอ้ย
เนี่ย ปลามันจะน้ำหนักดี
ยัดเข้าในท้องปลา โอ้ มาสดน้ำหน้ากันตื้มเลยนี่เนาะ บ่พอมา
พูด พูด พูด
อันนั้นไปนำกันนี่ แต่จะบ่มีหินซั่น
โอ้ย มัน
คนละสูตร
คนละสูตรเนาะ โอ้โห
โอ้ มีปลาจ้อนพร้อมเนาะ สูตรสูตรนี้
นี่แหละ
ปลาจ้อน อันนี้มองบ่ได้มี มีแต่มองไล่เอานี่
เออ
สองร่องได้ได้ป่ะนี่ เออ ข้ามือไล่ 4 เซนเหรอ
3 ครึ่ง
เออ มันก็แม่นนั่นแหละ
โอ้ย มองปลา เอาปลา บ่ได้เอาหอยดอก
โอ้ย พอแล้วเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
ไป
ยายเพิ่น
ไปปลดต่อกันบ่ได้ ปลดมันไง
บ่ ปลาขาว ปลาขาว อัน มาเอาหอยบาหา
อะไร อะไรบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งไหลเอาหอย ผู้หนึ่ง
ไปนำกันเด้ อันแนวเดียวกัน แต่พวกนี้เพิ่นย่อนตื้น ค่อยไปย่อนเลิกเฮ้ย
เออ โอ้ย บ่ มันติดหอยบ่ มันเนาะ
อันนาดพี่น้องเอ้ย ถึกหลอกแล้วมื้อนี้ แต่จังนั้นแล้วพี่น้อง นะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ย ปลาป้านนี่รุ่นนี้เนาะ 8 เซนไปแล้วครับ 8 เซน 10 เซน ได้การพี่น้อง ปลาขาวนี่ละ อันนี้ก็ปลาจ้อน เอาไว้อยู่ไว้กินนี่แหละครับ เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดแต่ก็ว่าไปครับ บ่ได้ขายแล้วครับ ได้อยู่ประมาณ 2 โลเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม